สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวปุกท่านนะครับ สิ่งเดียวที่นักเทรดควรทำ และสิ่งเดียวที่นักเทรดไม่ควรทำถ้าคุณต้องการการันตี การเกษียณเร็วของคุณ ไอเดียนี้ได้มาจากเป็นทวีตที่ คัดเอาประโยคของคุณคอลาแม็กกี้นะฮะ คอลาแม็กกี้นี่ก็เป็น อ่าเรียกว่าเป็น เป็น เอ เค เอ นะฮะของคุณคริสเตียนโคลาเมกี้นะฮะซึ่งเป็นนักเทรดน่าจะเป็นสวีเดนนะไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเขาตอนนี้อายุสามสิบเจ็ดปีครับแล้วก็เกษียณแล้วฮะ เกษียณเร็วมีอิสรภาพทางการเงินจากการเทรดฮะ เขาเกิดปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับเขาเริ่มต้นเทรดตอนอายุยี่สิบสามปี นะฮะ ปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะ ตอนนี้ก็กลายเป็น นักเทรดที่ร่ำรวยมหาศาลครับปั้นพอร์ตโตปีละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นปกตินะฮะ <laughs> ย้ำนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นปกติ ทุกปีครับจากประวัติที่ผมเคยทำคลิปมานะ <laughs> ทุกปี ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางปีล่อไปสี่ร้อยบางปีล่อไปห้าร้อยโอ้โหสุดยอดจริงครับ น่าเอามาเป็นเยี่ยงอย่างนะเขาจะเป็น หนึ่งใน Market Wizard นะครับรุ่นใหม่นะที่จะขึ้น ที่ถูกสัมภาษณ์ลงเล่มต่อไปของคุณแจ็คชเวเกอร์นะฮะ คอลาเมกี้การันตี your retirement นะฮะ สิ่งเดียวที่จะการันตีการเกษียณคุณได้โดยเฉพาะถ้าคุณอยากจะเกษียณเร็วจากการเทรดนะครับ คือการศึกษาครับไม่ใช่การตามหุ้นใน Twitter นะ คอลาเมกี้เน้นย้ำนะครับว่าการศึกษานั้นสำคัญนะครับ เขาเองนะฮะต้องบอกนะว่า เขานั้นไม่ได้เรียนจบมหาลัยนะครับเกือบจบนะฮะ ปีสี่ครับปีสี่เทอมสุดท้าย ไม่ยอมเรียนนะ ไม่ยอมเรียนเพราะคิดว่าการจบไปเป็นลูกจ้างทำงานออฟฟิศนั้นไม่น่าจะดีฮะ มันไม่ตื่นเต้นเท่าการเป็นนักเทรดฮะ เขาเลย ไม่ยอมเรียนปีสุดท้าย ออกมาเป็นนักเทรดครับเป็นนักเดย์เทรด ด้วยความฝันยิ่งใหญ่นะ เชื่อว่าตัวเองทำได้แต่ปรากฏว่า สองปีแรกของเขานั้นขาดทุนซ้ำซากครับขาดทุนลุกขึ้นมาเทรดก็ขาดทุนเทรดเพื่อขาดทุนฮะสู้ยิ่งสู้ยิ่งขาดทุนนะสองปีแรกแต่เขาไม่ยอมแพ้ ขาดทุนหมดตัวหาเงินก้อนใหม่มาเติมทำงานหาก้อนใหม่มาเติมเรียนรู้ด้วยแนวทางที่ดีกว่าเดิมเก่งกว่าเดิมฉลาดกว่าเดิมในสุดครับ หลังจากนั้น น่าจะเป็นปีที่สามปีที่สี่ละ ทำเงินล้านจากการเดย์เทรดได้ครับเนี่ยการศึกษา คืออาวุธลับนะฮะ คุณอาจจะมองว่าเฮ้เขาก็เรียนไม่จบมหาลัยนะ ทำไม จึงบอกว่าการศึกษาสำคัญล่ะ การศึกษาแท้จริงนะครับ มันมีสองแบบนะ การศึกษาตามตำราเรียนมาตรฐานนั้น ทำให้คุณเป็นลูกจ้างนะครับ แต่ การศึกษาด้วยตัวเองจะทำให้คุณ เป็นนายจ้างแล้วก็เป็นเศรษฐีฮะย้ำนะครับว่าการการเรียนการสอนในมหาลัยในโรงเรียนนั้นสอนให้คุณเป็นลูกจ้างครับ มีแต่การศึกษานอกมหาลัย การเรียนนอกมหาลัยการเรียนเพื่อตัวเองนั้นจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้ คอลาเมกี้ เน้นย้ำเราเห็นฮะ การเทรด เป็นเกมที่ มันก็มีดวงเกี่ยวข้องแต่ว่าระยะยาวแล้วฝีมือมาครับ ฝีมือจะนำดวงครับยิ่งคุณมีฝีมือมากเท่าไหร่ ดวงจะเดินตาม ดวงจะผลักดันคุณให้มีโชคมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นความรู้จึงสำคัญไง เกมของประสบการณ์ความรู้ประสบการณ์ทักษะนี่ครับ คนที่สำเร็จในการเทรด อย่างรวดเร็ว เกษียณเร็ว มีอิสรภาพทางการเงินรวดเร็วอย่างคุณแมคคอลามิกี้นะสามสิบเจ็ดปีเนี่ยโหนั่งเรือยอชต์เที่ยวนะ เขาบอกว่า เขาร่ำรวย เขาเกษียณเร็วไม่ใช่ตามหุ้นเด็ดตามโซเชียลนะครับแต่เขาศึกษา หาหุ้นเองครับ เรียนรู้ศึกษาหาหุ้นเอง คัดจังหวะเข้าเองหาจังหวะออกเองบริหารจัดการการเทรดเอง บริหาร position size เอง scale in scale out เองครับแล้วก็ รู้จักอดทนรอคอยเป็นที่สำคัญคือ รู้จักควบคุมตัวเองหรือว่าบริหารจัดการตัวเองได้ครับ พวกเนี้ย เป็นสิ่งที่ คนใน Twitter คนในโลกโซเชียลสอนไม่ได้ครับเพราะว่าครับ คนในโลกโซเชียลนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น Twitter ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น กลุ่ม ไลน์ ก็ตามนะ มีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วก็มีคนติดตามเยอะมาจากการให้หุ้นนะ ให้ปลา ให้ปลา น้อยนักที่สอนวิธีจับปลา ผมเข้าใจนะ คนส่วนใหญ่มาเพราะต้องการรวยง่ายรวยเร็ว ความสะดวกความสบายครับดังนั้นเขาไม่ต้องการที่จะทุ่มเทหรอกเขาไม่ต้องการแลก เหงื่อแลกแรงกาย แลกความเครียดไปการเรียนรู้หรอกเขาไม่ยอมแลกเวลาครับกับการเรียนรู้แต่เขาต้องการง่ายๆดังนั้นเนี่ย การให้หุ้น มันจึงเป็นเรื่องที่ ศีลตรงกันกับแมสส่วนใหญ่นะและคุณจะไปแคร์คุณใช้มากมายไม่ธรรมชาติครับ แต่ถ้าคุณอยากจะเป็น คนที่สำเร็จจริงๆคนที่เกษียณเร็วอย่างคอลัมกี้อย่าทำนะครับ อย่าลอกหุ้นครับแต่จงเรียนรู้ที่จะหาหุ้นเอง เรียนรู้ที่จะระบุจุดซื้อเอง เรียนรู้ที่จะบริหารจัดการการเทรดเองครับเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบตัวเองครับสำคัญนะครับ แม้จะล้มในช่วงแรกการันตีครับผมมั่นใจนะ คนที่สำเร็จจริงๆครับ ต้องขาดทุนหนักยับเยินล้างพอร์ต สักครั้งหนึ่งในชีวิตฮะ ในช่วงเริ่มต้นนะ แต่ไม่ใช่ข้ออ้างครับ การล้มเหลวการ ล้างพอร์ตพอร์ตพัง ในช่วงแรกนั้น ไม่ใช่ข้ออ้างให้คุณ ต้องล้มเลิกนะครับ การล้มซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วลุกขึ้นมาทุกครั้งที่ล้มนั่นแหละครับ คือธาตุแท้ของผู้ชนะ คอลายมิกกี้ยอมรับว่ามือใหม่ส่วนมากนะช่วงแรก จะต้องผ่าน การขาดทุนหนักยับเยินนะเพราะว่าอะไรครับ เรายังไม่มีระบบครับ เราไม่มีการบริหารความเสี่ยงเลย คุณแม้คุณจะเรียนรู้ เรื่อง risk management แต่ คุณก็ทำตามไม่ได้ เพราะคุณไม่รู้ว่าจะใช้งานยังไง คุณไม่รู้เหตุผลของ risk management เลย นี่เป็นเรื่องจริงครับมือใหม่ทุกคนนะ ผมกล้า ผมกล้าท้าเลยคุณอ่านหนังสือ ที่เซียนเขียนแล้วคุณมีการแบบไฮไลท์ทุกบรรทัดนะ แต่ถ้าคุณไม่ลงสนามจริงฮะ ความรู้ที่คุณได้มาจากการไฮไลท์ทุกบรรทัดนั้น พอลงสนามจริง พอเจอเกม จริงฮะ คุณจะไปไม่เป็นเลยคุณจะเป๋ฮะ เพราะอะไรครับทฤษฎีกับปฏิบัติคนละเรื่องฮะ ทฤษฎีมันเป็นเหมือนการ ยิงธนูหรือยิงปืนเป้านิ่งฮะมันง่ายครับฝึกซ้ำๆย้ำๆแต่ว่า ปฏิบัตินั้นไม่ใช่ครับเป้าบินฮะเป้ามันขยับไปมาแล้วมันคุณต้องเจอความ สับสนอลหม่านคุณต้องเจอช่วงเวลาที่กดดันจิตใจช่วงเวลาที่คุณต้องยอมรับว่าฉันผิดแต่ ไม่กล้า ช่วงเวลาที่คุณกลัวช่วงเวลาที่คุณหวั่นไหวนะฮะสนามจริงเป็นอย่างนั้น แต่ไม่ใช่เรื่องอะไรนะไม่ใช่เรื่องปัญหานะคือ การที่คุณอ่านหนังสือเยอะ คุณไฮไลท์ทุกบรรทัดคุณบันทึก ออกมาจากการอ่านเป็นภาษาตัวเองหรือเป็นอะไรก็ตามนะคัดลอกออกมาเนี่ย ไม่ใช่เรื่องแย่นะเรื่องดีครับแต่ถึงกระนั้นเนี่ย คุณจำเป็นต้องกลั่นกรองออกมาให้กลายเป็น สไตล์ของคุณให้ได้ให้เหมาะคุณให้ได้ครับ การคัดลอกเนื้อหาในหนังสือออกมาลงบันทึกนั้นเหมือนการเดินตามรอยเท้าของคนอื่นครับ คุณไม่สามารถเดินตามได้ทุกก้าวหรอกทุกย่างก้าวหรอก บางคนอ่ะเซียนบางคนอุ้ยก้าวยาว คุณก้าวทาบครั้งเดียวไม่ได้ เซียนบางคนเท้าใหญ่แต่คุณเท้าเล็ก เซียนบางคนเท้าเล็กแต่คุณเท้าใหญ่ เซียนบางคนก้าวเร็วแต่คุณก้าวช้าเนี่ย คุณไม่สามารถเป็นมาร์ค มิเนวินีเบอร์สองได้ คุณไม่สามารถเป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์เบอร์สองได้ไม่มีทางครับแต่คุณคือคุณฮะ คุณคือคุณคุณคือปัจเจกบุคคลคุณมีหนึ่งเดียวครับ นี่คือเรื่องจริงที่ผมอยากจะบอกนะ ทุกคนมีหนึ่งเดียว คุณคือ the one คุณคือ the one ดังนั้นน่ะ อย่าพยายามที่จะทาบรอยเท้าลอกเลียนแบบอย่าพยายามเป็นมาร์ค เมเนวินีสอง อย่าพยายามเป็นบิลโอนิลสองอย่าพยายามเป็น ดานาวอร์เรน บัฟเฟตต์เบอร์สอง เป็นไปไม่ได้หรอกคุณทำไม่ได้เพราะอะไรครับ พื้นฐานต่างกัน จริตต่างกัน แนวคิดต่างกัน ทัศนคติต่างกัน คุณต้องเรียนรู้ ที่จะ เขาเรียกว่า craft yourself ครับคือ craft ตัวเองเนี่ย ปรับแต่งปรับปรุงตัวเอง ให้กลายเป็น unique ให้ได้ครับ ซึ่งมันเริ่มต้นจากการเรียนรู้ ไม่ใช่การลอกหุ้นอย่างเดียว ใช่ไหมว่าการลอกหุ้นคือการเอาปลาคนอื่นมากินอ่ะคนอื่นให้ปลาก็เอาปลามากินซึ่ง พอเขาไม่ให้ปลาเนี่ย คุณไปไม่เป็นเลยนะ แต่ถ้าคุณเรียนรู้วิธีจับปลาเองอ่ะโอเคช่วงแรกอาจจะยากลำบากหน่อยว่าคุณจับต้นจับปลาไม่ถูกอ่ะคุณไม่รู้อะไร แต่เมื่อคุณทำไปเลยครับคุณจะอ๋อคุณอ๋อแบบนี้เว้ย แบบนี้ใช่แบบนี้ไม่ใช่อ๋อนี่เนี่ยเนี่ย ยิ่งคุณเรียนรู้จากคนอื่นมาด้วยนะแล้วคุณเอามา adapt นะไวขึ้นนะเนี่ย การเรียนรู้จากความผิดพลาดคนอื่นนี่แหละ จะทำให้คุณประหยัดเวลาครับ แล้วก็ประหยัดเงินมากมายครับเพราะว่าตลาดนั้น มันจะวนลูปซ้ำๆครับ ถ้าคุณสังเกตดีพอนะ คุณเห็นความผิดพลาดของนักเทรดหลายคนยิ่งคุณเจอด้วยนะโอ้โหคุณเห็นชัดเจนโอ้แบบนี้ไม่น่าทำโว้ยฉันเจอมาแล้วเนี่ย แล้วคุณจะ ไม่ทำมัน แล้วคุณจะ เลิกทำมันได้อย่างง่ายขึ้นครับพวกเนี้ย มันมาจากการตั้งใจศึกษาและเรียนรู้ครับ เรียนรู้จากตำรา เรียนรู้จากตัวเองและคนอื่นครับแล้วพยายามกลั่นกรอง ตกผลึกให้กลายเป็นก้าวย่างคุณได้ คุณคือปัจเจกบุคคลนะ คุณมีหนึ่งเดียวคุณคือ the one นั้นเนี่ยพยายามครับสุดท้ายปลายทางคุณนะ คุณต้องสร้างระบบเทรดขึ้นมาให้เป็นสไตล์เฉพาะตัวคุณได้ครับ ไม่ไม่เหมือนใครครับ อาจจะมีความคล้ายคนโน้นนิดนึงคนนั้นนิดนึง เซียนคนโน้นนิดนึง เซียนคนนี้นิดนึงเอามา หลอมรวม กับจริตคุณให้กลายเป็นสไตล์คุณนี่ฮะสำคัญที่สุดครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยากจะเกษียณเร็วนะโดยเฉพาะหนุ่มๆสาวๆน้องๆที่ฟังคลิปนี้ไว้สักยี่สิบเนี่ยยี่สิบกว่านะ เลิกที่จะ ลอกหุ้นชาวบ้านซะ เลิก วันๆอย่าเอ้ยวันนี้ให้หุ้นอะไรบ้าง วันๆเซียนนี้ให้ตัวไหนบ้างแล้วซื้อตามเขาอย่าทำนะครับไม่พอไม่พอครับ เพราะคนส่วนใหญ่ทำเหมือนคุณและ เพราะแบบนี้แหละ เพราะเขาเอาแต่ลอกหุ้นลอกหุ้นชาวบ้านแหละเขาจึงกลายเป็นแมสไงกลายเป็นคนที่ขาดทุนซ้ำซาก เลิกลอกหุ้นแต่จงตั้งใจศึกษาลงทุนกับตัวเองครับ หาความรู้อ่านให้เยอะ ลงมือทำให้เยอะ แล้วก็ ศึกษาความผิดพลาดตัวเองและคนอื่นให้เยอะครับเพื่อจะ หาแนวทางให้เจอครับ ให้มองตัวเองฮะเหมือนต้นไม้เงินฮะ ทักษะการเทรดคุณนะ สไตล์การเทรดคุณระบบการเทรดคุณเหมือนต้นไม้เงินนะคุณต้องสร้างขึ้นมา จาก เลือดเนื้อคุณฮะจากความเจ็บปวดคุณจากความคาดหวังคุณ พวกเนี้ย ต้องใช้เวลาในการสร้าง อย่าเสียเวลาไปการขอหุ้นชาวบ้านแต่เนี่ย เรียนรู้จะสร้างแนวทางการคัดหุ้นระบบคัดหุ้น ระบบที่มีระบบจุดซื้อที่เสี่ยงต่ำกำไรสูงระบบการบริหารจัดการความเสี่ยง ที่ออกแบบมาเพื่อตัวคุณโดยตรง คุณทำได้นะเมื่อนั้นนะครับเกษียณเร็วแน่ สามสิบปีเนี่ย คุณสามารถที่จะเกษียณได้ เพราะว่าตลาดน่ะ มันมันไม่ได้ตลาดเก็งกำไรนะ มันไม่ได้เลือกที่รักไม่ชังครับ ถ้าคุณดีพอ ถ้าระบบคุณดีพอนะ ระบบคุณมีความได้เปรียบและคุณเทรดตามระบบนั้น อย่างสม่ำเสมอ ให้ความได้เปรียบนั้นทำเงินให้คุณนะ ตลาดให้เงินคุณอย่างสม่ำเสมอแน่นอนครับคุณจะมี อิสรภาพทางการเงินแน่นอน คุณจะเกษียณเร็วแน่นอนครับเป็นใจทุกคนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ